redmi สิบ C ถ้าถามผมตรงๆเลยนะ ด้วยราคานี้คุ้มได้หน้าจอใหญ่ แบต ห้าพัน Snap หกแปดศูนย์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้าเด็ดครับ มุมกว้างมาก ใครที่หาสมาร์ทโฟน หน้าจอใหญ่ๆ เอามาดูคอนเทนต์ รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยคุ้มแน่นอน แกะกล่องวันนี้ครับเรามาพูดถึงสมาร์ทโฟนถูกๆกันดีกว่า วันนี้พูดได้คำเดียวเลยว่าถูกถูกคุ้มคุ้มคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ต้นปีแบบนี้ที่อะไรแพงๆ น้ำมันก็แพงค่าไฟก็เพิ่งขึ้น วันนี้เรามาพูดถึงสมาร์ทโฟนที่ถูกๆมาพร้อมกับสเปคดีๆกันดีกว่าได้มาปุ๊บอัดปั๊บวันนี้เราจะมาแกะกล่อง redmi สิบ C สมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นราคาประหยัดคุณจะได้ Snap หกแปดศูนย์ หน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว แบต ห้าพัน ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ได้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน แถมยังมาพร้อมกับ Android สิบสอง ในราคาเปิดตัวในบ้านเราที่ดีดีครับทุกคน สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น กับในรุ่นเริ่มต้นได้แรม สี่ กิกด้วย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้จะมาแกะกล่องให้ชมคร่าวๆเรียกน้ำจิ้มมันก่อนก็แล้วกัน ว่าในรุ่นนี้ด้านในฮาร์ดแวร์ต่างๆ สเปคต่างๆ ที่คุณจะได้อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงตัวเครื่องเนี่ยด้านในจะเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสำหรับหน้าตาแพ็กเกจกล่องของ redmi สิบ C รุ่นนี้นี่ฮะประมาณนี้เลยครับมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาวเหมือนเดิม redmi สิบ ผมเคยทำคลิปรีวิวไปในช่วงกันยายนปีที่แล้ว รุ่นนั้น rate ราคาพอๆกันถือว่าคุ้มแล้วนะ รอบนี้ครับบอกเลยจัดเต็มสำหรับคนที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ๆ หน้าตาแพ็กเกจกล่องก็จะประมาณนี้ ที่นำเข้ามาขายในบ้านเรามาพร้อมกับสีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะ ผมขอเรียกเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆ เขียว น้ำเงิน ดำที่ผมได้มาคือเครื่องสีเขียว หรือชื่อแบบเต็มๆเขาเลยนะ ดูอินเตอร์หน่อย Mint Green แพ็กเกจกล่องโดยรวมประมาณนี้นะ ข้างๆมีคำว่า redmi สิบ C สลักเอาไว้ ตรงนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ รุ่นที่ผมได้มาคือ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ราคาเปิดตัว สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครอยากจะได้ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่มตังค์ขึ้นมาอีก ห้าร้อย กับในรุ่น RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รุ่นนั้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็อยู่ที่งบของเพื่อนๆแล้วแหละ กล่องพอเราดึงออกมาเราก็จะเห็นตัวเครื่องห่อมาหน้าตาประมาณนี้ห่อพลาสติกขุ่นๆ ตรงนี้ก็จะมีบอกจุดเด่นต่างๆ รุ่นนี้ได้ Snap หกแปดศูนย์ ครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆ ใครที่หามือถือได้ราคา สี่พัน ต้นๆ อยากเล่น อาร์ วี แบบ หกสิบ เฟรมห้ามพลาดเลย แต่กล้องหลัง main camera ห้าสิบ ล้านครับ มาพร้อมหน้าจอ Dot Display หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว ได้แบต ห้าพัน ห่อมาก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามมากๆ สีเขียวนี่ทุกคนอ่าแค่ดูเผินๆก็เลิศด้านในมีกล่องเล็กๆมาให้หนึ่งกล่อง มีเข็มจิ้มซิม มีสมุดคู่มือ พร้อมกับใบการันตีหรือว่า warranty มาให้ทั้งหมด สาม เล่ม ด้านในกล่องไม่มีเคสเตรียมเงินกันไปด้วย มีสายชาร์จเป็นแบบ Type C มาให้หนึ่งเส้นยาวพอประมาณ มีอะแดปเตอร์ แถมมาเป็นแบบชาร์จไว มาให้เลยหนึ่งอันอุปกรณ์หลักๆประมาณนี้ครับตอนที่คนซื้อแล้วจะได้มีอะแดปเตอร์หัวกลมสายชาร์จ Type C สมุดคู่มือใบรับประกันรวมกันสามเล่มเคสไม่มีแถมส่วนตัวเครื่องปั๊บแกะให้ดูก่อนติดฟิล์มให้ด้วยตัวเครื่องไม่ได้ติดฟิล์มมาให้เตรียมเงินซื้อเคสซื้อฟิล์มกันไว้ด้วยหลักๆอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ต่อมาครับสำหรับตัวเครื่องครับชวบนี่ตอนที่ทุกคนซื้อมาดึงออกมาได้เลยนะชูนี่ครับทุกคนหน้าจอโอ้โห บอกเลยว่าเป็นมือถือที่หน้าจอใหญ่จัดๆสายคอนเทนต์สายเกมไม่ควรพลาดถ้ามีงบราคาประมาณ สี่พัน ต้นๆคุ้มแน่นอนรุ่นนี้หน้าจอไซส์ให้มา หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วแต่ว่าหน้าจอ refresh rate แอบเสียดายนิดนึงน่าจะใส่มาสัก เก้าสิบ เหมือนรุ่นที่แล้วอาจจะดีกว่านี้ตัวเครื่องต่างๆด้านซ้ายมีสล็อตใส่ซิมครับสล็อตใส่ซิมให้มาเป็นแบบสามสล็อตเป็นแบบ triple slot ใส่ได้สองซิมเพิ่ม memory card ได้ตัวเครื่องมีมาให้เริ่มต้นหกสิบสี่กิกถือว่าจัดหนักจัดเต็มพอสมควรด้านขวามือมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power ครับด้านบนมีรูแจ็ค สามจุดห้า แอบมาอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยตัวนี้ดีไซน์ดีเอาเรื่องนะเล่นเกมไม่เกะกะเวลาที่ชาร์จแบตไปด้วยพอร์ตการใช้งานต่างๆมีพอร์ตชาร์จ Type C ไมโครโฟนแล้วก็มีลำโพงหลักรุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ Blaster มาให้นะครับแล้วก็ไม่มีไมค์ตัดเสียงมาให้สำหรับด้านบน ด้านหลังตัวเครื่องฝาหลังที่มาจะเป็นวัสดุแบบด้านๆมีการใส่ลวดลาย detail คล้ายๆกับพื้นผิวแบบ Kevlar ครับทุกคนมันจะไม่ได้เป็นแบบสีออกเขียวๆแบบเขียวไปเลยนะมันจะมีเส้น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 อยู่ตรงนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนะส่วนเลนส์กล้องก็จะเป็นรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบมนๆหน่อยค่อนข้างใหญ่พอสมควรเซ็นเซอร์การลายนิ้วมือทุกคนจะอยู่บริเวณตรงนี้นะเฮ้เป็นรุ่นแรกที่เคยเห็นนะปกติจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แต่ว่ารุ่นนี้เอาไว้ติดกับโมดูลกล้องเลยปลดล็อกแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามาทัดทัดอาจจะติดกล้องแล้วก็กล้องอาจจะเบลอๆได้ส่วนเลนส์กล้องหน้าตาประมาณนี้นะที่ได้มากล้องได้มาก็มาพร้อมกับกล้องหลักห้าสิบล้านนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเลนส์ depth มาให้สองล้านมีไฟแฟลชแล้วก็มีโลโก้ redmi สลักไว้ตรงนี้สแกนลายมือแอบขัดใจเหมือนกันน่าจะไว้ตรงนี้นะไม่รู้ว่าจะเว้นไว้ทำไมไม่รู้ว่าจะมาใส่ไว้ทำไมส่วนหน้าจอพอเปิดขึ้นมาก็จะประมาณนี้สีสันดีเลยนะความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus ครับรุ่นนี้ได้จอ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์รุ่นนี้นะครับได้หน้าจอ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วถือว่าใหญ่มากๆจอ ไอ พี เอส ความละเอียด เอช ดี Plus มองใกล้ๆก็ค่อนข้างคมนะครับไม่ค่อยเห็นพิกเซลแตกสักเท่าไหร่ตรงนี้มีกล้องหน้าห้าล้านมาให้ขอบจอบางพอสมควรโดยรวมดีไซน์เท่าที่ลองจับๆเลิศส่วนน้ำหนักเดี๋ยววัดให้ดูเลยรุ่นนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่น้ำหนักที่ได้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากรัมก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับเมื่อเทียบกับไซส์จอที่เป็น หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วแบบนี้หนักโดยรวมอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ เสียดายไม่มีเคสไม่มีฟิล์มแถมมาให้ความบางตัวเครื่องก็ถือว่าบางพอสมควรเลย ตัวเครื่องใหญ่ครับทุกคนเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์คนที่อยากจะได้หน้าจอใหญ่ๆแน่นอนสำหรับสเปคครับรุ่นนี้ครับนี่ฮะทุกคนเรามาพูดถึงสเปคกันบ้าง รุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลย จะเป็นสมาร์ทโฟนในราคาประมาณ สี่พัน จนถึง ห้าพัน ที่มาพร้อมกับ Android สิบสอง แล้วก็รุ่นนี้นะครับในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยจะมาพร้อมกับ MIUI ที่เป็นเวอร์ชันสิบสาม ด้วยใหม่ล่าสุดเลย ได้ Android แบบใหม่ๆ จุกๆ ได้เวอร์ชัน MIUI เวอร์ชันสิบสาม มาได้ใช้งานภายในกล่อง ก็ถือว่าโอเคแล้วกับ range ราคานี้แรมรุ่นนี้ให้มาจัดเต็ม สี่กิกครับหน่วยความจำรุ่นเริ่มต้น หกสิบสี่กิกะไบต์ แบต ห้าพัน ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ การจับ Wi-Fi ต่างๆ รองรับ Wi-Fi ห้าจี แล้วก็รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่จี ด้วย Dark Mode มีมาให้ บันทึกจอรุ่นนี้มีมาให้ รองรับการบันทึกความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ เอช ดี แล้วก็ frame rate อยู่ที่ สามสิบ เฟรม ส่วนผลคะแนนต่างๆครับ Snapdragon หกแปดศูนย์ ที่ผมวัดได้ ได้คะแนนโดยรวม หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คะแนน คะแนนพอๆกับตัว MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ในรุ่นที่มีอยู่ใน redmi สิบ เลย สเปคใกล้เคียงกัน ตัวนี้แรงกว่านิดหน่อย ถ้าเราจะดูผลคะแนน อันนี้คือผลคะแนนที่วัดได้ อาจจะเป็นผลคะแนนที่ไม่ได้เป็นทางการ เซนเซอร์เนี่ยสำคัญ ต้องดูว่ามี gyro หรือเปล่า แน่ไม่มี gyroscope มาให้ แอบเสียดายเหมือนกัน ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วยังงก gyroscope อีก อารมณ์เสีย เซนเซอร์ต่างๆ ประมาณนี้ Netflix รุ่นนี้ให้มาเป็นแบบ แอล หนึ่ง รองรับการรับชม Netflix เอช ดี เหมาะกับสายคอนเทนต์แน่นอนสำหรับรุ่นนี้ครับ ส่วนการใช้งานต่างๆ เท่าที่ลองลองฟีเจอร์การใช้งานวิทยุวิทยุอะไรเงี้ยนะครับ ในรุ่นนี้ก็มีมาให้นะ เท่าที่ดูเหมือนจะไม่สามารถที่จะโคลนแอปได้ เท่าที่ลองลองดูนะฮะ มีเกมโทโบมาให้ สามารถที่จะปรับประสิทธิภาพต่างๆได้ ก็ถือว่าเจ๋งพอสมควรเลยนะ มีเกมโทโบมาให้ด้วย เล่นราคานี้ ไม่ธรรมดา การการแจ้งเตือนต่างๆได้นะครับสำหรับในรุ่นนี้มีหน้าต่างลอยมาให้ด้วยนะฮะ สามารถใช้งานเป็นหน้าต่างลอยได้เจ๋งมาก มีโหมดง่ายมาให้ มีกล่องเครื่องมือวิดีโอนะครับ อันนี้เวลาที่เราดู YouTube เราสามารถที่จะปิดหน้าจอฟังเพลง YouTube ได้ การใช้งานต่างๆ ถ้าวิดูติดตรงไม่มีโคลนแอปมาให้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวจะไปดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน เท่าที่ลองลองแรมสามารถที่จะขยายเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งกิกะไบต์ สี่กิกเป็นห้ากิก หลักๆประมาณนี้นะโหมดกล้องที่ให้มามีโหมด Portrait มาให้ มีพวกการถ่ายกลางคืน ความละเอียด ห้าสิบ ล้าน Time Lapse Video Slow Motion มีมาให้ มีโหมด Pro มาให้ด้วยนะสำหรับใครอยากจะถ่ายโหมด Pro โหมด Pro ก็สามารถปรับ ค่า F ได้นะครับ ไอ เอส โอ Speed Shutter ได้ โหมดกล้องโดยรวมประมาณนี้นะฮะ วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรม ซูมได้สูงสุดอยู่ที่เท่านะครับ ไม่สามารถถ่ายมุมกว้างได้ เขามีแค่เลนส์ depth มาให้นะ เลนส์ macro ไม่มีมาให้ กล้องหน้าไม่ธรรมดาเว้ย บอกเลย กว้างจัดๆ โอ้ดูสีสันโอเค skin tone สวย กล้องหน้านี่คือใช้ได้เลยครับ กับในเลนส์ราคานี้นะ คมจัดๆ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน เออกล้องหน้านี่คุ้มนะเลิศมากมี palm shutter มาให้ด้วยนะครับยกมือแล้วก็เซลฟี่ได้กล้องหน้าวิดีโอจะเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ เฟรมนะฮะหลักๆประมาณนี้นะวิดีโอกล้องหน้าไม่มีโหมด Beauty มาให้โหมด Pro ก็มีให้เราปรับโน่นนี่นั่นเยอะพอสมควรนะครับมีการวัดแสงด้วยปรับเป็นความละเอียดห้าสิบล้านได้ด้วยสำหรับโหมด Pro หลักๆประมาณนี้นะส่วนเรื่องเสียงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างถ้าได้ลำโพงคู่มาเนี่ยจำเลยนะลำโพงตัวเดียวนะ YouTube เราดูได้ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับทุกคนความละเอียด จอ เอช ดี แต่ว่า YouTube ดูความละเอียดเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ ได้ สีสันประมาณนี้เลย เฮ้ยจอสวยเอาเรื่องนะ
이제 또 숨겨왔던 비밀 잘 지켜줄 거야.
ลำโพงเสียงความดังอยู่ระดับกลางๆจุดเด่นในรุ่นนี้เนี่ยคุณจะได้สมาร์ทโฟนที่หน้าจอใหญ่ๆดูคอนเทนต์อะไรเงี้ยเต็มตาแน่นอนลองเอามาดู เอ็ม วี เห็นไหมดูแอดป้าสีสันอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับภาพค่อนข้างคมพอสมควรเลยนะกับในราคานี้อาจจะไม่ได้คมสู้จอที่เป็น Full เอช ดี แต่ว่าด้วยสีสันที่ได้เนี่ยผมว่าไม่มีประเด็นกับการใช้งานแน่นอนถือว่าโอเคเลยรุ่นนี้การใช้งานหน้าต่างลอยก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับกดตรงนี้แล้วก็เลือกใช้งานหน้าต่างลอยตามที่เราต้องการได้เลยเปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างลอยมาให้เราเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดใช้งานดูวิดีโอไปด้วยเล่นเกมเล่น Facebook ไปด้วยได้คลังทงคลังทีมมีมาให้หมดสเปคก็ถือว่าแรงใช้ได้คะแนนเกือบ สองแสน เลยสำหรับ Snapdragon หกแปดศูนย์ เอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับ Redmi สิบ C ถ้าถามผมตรงๆเลยนะด้วยราคานี้คุ้มได้หน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว แบต ห้าพัน Snap หกแปดศูนย์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มีเลนส์ depth ให้ สอง ล้านด้วย กล้องหน้าเด็ดครับ มุมกว้างมาก ใครที่หาสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ๆ เอามาดูคอนเทนต์รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยคุ้มแน่นอน เปิดราคามาดีมากๆ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ฝากไว้ให้คิดสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับ เรียกน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่ง หลังจากนี้หลังจากที่ได้เอาไปใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องอีกหนึ่งรุ่นครับอาจจะมีการตัดอะไรออกไปจากรุ่นก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ด้วยราคาเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ราวๆประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ถือว่าเป็นมือถือที่ครบครันและน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นเลยนะ ได้พอร์ตชาร์จ Type C ด้วย บางค่ายเป็นไมโครอยู่เลยชาร์จไวก็ได้ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับ เปิดราคาเรียบร้อยในบ้านเราครับ Redmi สิบ C รุ่นนี้ครับ รุ่นเริ่มต้นครับ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เพิ่มอีก ห้าร้อย ครับ ได้แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมกับการรับประกันยาวนานจาก Xiaomi ประเทศไทย ยังไงใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับ ยังไงรายละเอียดจะเพิ่มไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอก็แล้วกัน หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบครับถ้าชอบฝากกดไลค์ใช่ฝากกดแชร์ครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Tech Hangout ก่อนใครครับ ในคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่รีวิวแบบเต็มๆนะจ๊ะ